สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่ผมมากนะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลง mod ภาพสวย FiveM นั่นเองนะครับผมที่หลายๆคนเขาถามมานะครับว่าพี่สอนลง mod หน่อยนะครับได้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนลง mod นะครับ ตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆครับโหลดอ่า Reshade นะครับที่ใต้คลิปได้เลยนะครับพอโหลดเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นอ่า นี่นะครับเป็นไฟล์มานี้นะครับนี่ Reshade นะครับ setup กดขึ้นมาได้เลย แล้วก็เลือกไปที่เกม Grand Theft Auto V นะครับผมเป็นเกม จี ที เอ นะครับจุด exe นะครับกด next ปุ๊บ เดี๋ยวเรากด next ไปเลยนะครับนี่ กด next ไป แล้วนะครับทำการอ่า ติ๊กให้หมดเลยครับ เนี่ย uncheck uncheck all ก่อนนะครับ แล้วก็ check all ไปนะครับ แล้วกด next ครับผมกด next เลย ง่ายไหมทุกคนมันง่ายมากเลยนะสำหรับ ลง mod ภาพสวยเนี่ย โอเคเสร็จแล้วครับ โอเคพอเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็กดเข้า FiveM ได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆเข้าอ่ามา ในเกมแล้วนะครับให้กด Home นะครับ ที่บอกไว้นะครับกด Home นะครับ พอกด Home เสร็จแล้วนะครับก็กดสแกนนะครับหาได้เลยนะครับอ่าพิมพ์ตามผมนะครับ T E C H N I นะครับแล้วเราเลือกไปที่ Technicolor สองนะครับนี่เลย นะครับเลือกไปที่อันนี้นะครับ ปรับตามผมด้านล่างได้เลยนะครับถ้าใครไม่ขึ้นนะครับเรากด continue ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับนี่แล้วแต่ความชอบนะครับ นี่เราปรับให้มันสดก็ได้นะอันนี้ผมปรับสุดเลย โอเคอันนี้ผมติ๊กแค่นี้อ่า Technicolor อันเดียวนะครับจะลองดูกันนะฮะ เป็นไงครับสวยไหม ผมว่ามันสวยมากเลยนะ โอเคครับแล้วอันต่อไปนะครับเราก็เลือกไปที่อ่า F X A A ครับ นี่เลยติ๊กเลยครับ พอเราติ๊ก F X A A เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ level นะครับกดพิมพ์ไปเลย L E V E นะครับนี่เลือกไปเลยครับ level พอเราเลือก level แล้วนะครับอันต่อไปนะครับ เราก็เลือก A D นะครับ A P T นะครับพิมพ์ตามผมนะฮะ เลือกเลือกได้เลยนะครับนี่เลือกอันนี้ก็ได้ครับ อันอันนี้ก็ได้นะครับหรือว่าอันนี้ก็ได้ เลือกอันใดอันหนึ่งครับ อันนี้มันก็แสงมันก็จะสดนะฮะสดมาก อันนี้ก็สดอันนี้แบบ แบบจ้าๆนะแต่อันนี้แบบสดเลยอะแบบแสบตาเลยอะ เป็นไง แต่ถ้าใครไม่ชอบนะครับ กลัวมันจะแบบแสบตาเกินไปนะครับ ก็กด Home นะครับ แล้วก็เลือกเอานี้ออกนะครับ แค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ เอาไว้ส่องตอนกลางคืนนะฮะ เมื่อกี้นะครับ เป็นไงน้ำนี่แบบใสกิ๊กมองเห็นข้างล่างเลยครับ น้ำเป็นไงน้ำใสไหมทุกคน น้ำแม่งใสมากอะ่ะ มองเห็นยันข้างล่างเลยนะ เป็นไง จัดว่าแจ่ม โอเคครับสำหรับใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็กด sub ให้ผมด้วยนะครับ โอเค mod เป็นไงครับ ง่ายมากนะครับ ลงโคตรง่ายนะครับ แค่ติ๊กตามผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ชื่อนะให้ผมติ๊กนะครับ ไว้ด้านใต้คลิปนะครับ แล้วก็ลิงก์โหลด Reshade นะครับ ไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายครับ